ทุกเรื่องต้องท็อปจะพาคุณไปพบกับทุกอันดับที่น่าสนใจจากทั่วโลกประเทศชิลี และฉันอยากจะแบ่งปันกับคุณสถานที่โปรดของฉัน และประสบการณ์ดังนั้นนี่คือชิลีอันดับต้นๆของฉัน สิบ สถานที่ตั้งอยู่ในอเมริกาใต้ชิลีเป็นประเทศขนาดใหญ่ ที่นำเสนอบางส่วนของภูมิประเทศที่หลากหลายที่สุด ในทวีปจากทิวทัศน์ของ Patagonia ไปจนถึงภูมิทัศน์อื่นๆ ของอาตากามาทะเลทรายชิลีกำลังรอที่จะมีประสบการณ์มาเริ่มวิดีโอนี้กันเลย Santiago เมืองหลวงของประเทศชิลีเมือง Santiago ตั้งอยู่ใจกลางประเทศ Santiago เมืองใหญ่ที่ก่อตั้งในปีคศหนึ่งห้าสี่หนึ่ง และปัจจุบันนี้มันเป็นเมืองใหญ่ ในประเทศที่มีประชากรประมาณร้อยและสี่สิบการอาศัยอยู่ที่นั่นเป็นหนึ่งในจุดเด่นของอาคารที่สูงที่สุดในอเมริกาใต้มีความสูง เก้าร้อยแปดสิบสี่ ฟุต และเป็นเสร็จสมบูรณ์ในปี สองพันสิบสาม เป็นเรื่องสนุกที่คุณสามารถทำได้ใน Santiago คือเยี่ยมคริสตัลบอลมันคือเนินเขานี้มองเห็นเมืองหลวงและสามารถขึ้นกระเช้าลอยฟ้าเพื่อไปถึงยอดอีกสิ่งหนึ่งที่ฉันชอบเกี่ยวกับ Santiago มันใกล้เทือกเขาแอนดีสภูเขาที่มองเห็นเมือง และคุณสามารถไปชมที่เจ๋งๆได้จุดที่น่าสนใจจุดหนึ่งคือเขื่อนเลสโซ ขับรถจาก Santiago ประมาณ สอง ชั่วโมงมันเป็นอ่างเก็บน้ำขนาดใหญ่ที่ซ่อนตัวอยู่ในเทือกเขาแอนดีส หลังจากนั้นเราจะไปเกาะอีสเตอร์ สถานที่เกาะอีสเตอร์หรือที่เรียกอีกอย่างว่าเกาะอีสเตอร์ราปานุยตั้งอยู่ห่างออกไป สามพัน ห่างจากชายฝั่งชิลีไปหลายกิโลเมตร มันเป็นหนึ่งในสถานที่ห่างไกลที่สุดบนโลกตอนนี้จะไปถึงที่นั่นได้ก็คงได้แค่เข้าถึงได้ภายในเวลา ห้า ชั่วโมงครึ่งเที่ยวบินจาก Santiago ตอนนี้เชื่อกันว่าว่าก่อนนั้นมีการตั้งถิ่นฐานอยู่โดยรอบปีคศหนึ่งพันสองร้อย โดยชาวโพลินีเซียนที่ตั้งถิ่นฐานมีรูปปั้นโมอายประมาณ เก้าร้อย ตัว อุกกาบาตทางด้านตะวันออกเฉียงใต้ของเกาะและเป็นภูเขาไฟขนาดใหญ่ หลุมอุกกาบาต ทางด้านตะวันออกเฉียงใต้น่าส่งแต่เชื่อว่าเป็นท่อนซุงถูกนำมาใช้เพื่อเคลื่อนย้ายโมอายข้ามเกาะแห่งนี้เป็นหนึ่งในสถานที่โปรดของฉันที่จะได้เห็นโมอายอยู่ที่เอยูทองกริคีมี สิบห้า ตัวรูปปั้นที่เรียงกันอย่างสมบูรณ์แบบด้วยมุมมองที่น่าทึ่งของชายฝั่งอีกสถานที่ที่น่าสนใจบนเกาะคือเรโนโคเป็นภูเขาไฟขนาดใหญ่ ทะเลทรายอาตากามะ กำลังจะมุ่งหน้ากลับแผ่นดินใหญ่ของชิลีเพื่อเยี่ยมชมทะเลทรายอาตากามะที่ตั้งอยู่ในทางตอนเหนือของชิลีทะเลทรายอาตากามะเป็นสถานที่ที่แห้งแล้งที่สุดบนโลกมีอยู่บ้างสถานที่ที่เชื่อว่าไม่มีได้รับฝนมาเป็นเวลา สี่ร้อย กว่าปีแล้วไปถึงทะเลทรายอาตากามะมีไม่กี่แห่งตัวเลือกที่คุณสามารถบินไปที่โคลอมอได้สนามบินแล้วมุ่งหน้าสู่เมืองซานสถานที่ท่องเที่ยวหุบเขาพระจันทร์หนึ่งในสถานที่ยอดนิยมที่สุด ในอาตากามะตั้งอยู่ห่างเพียงไม่กี่นาทีนอกเมืองซานเปโดรและหุบเขาพระจันทร์เป็นที่ตั้งของธรณีวิทยาการก่อตัวที่ดูน่าทึ่งโดยเฉพาะอย่างพระอาทิตย์ขึ้นหรือพระอาทิตย์ตกอีกสถานที่ที่น่าสนใจคือเพโดรโซฮอสตั้งอยู่ห่างจากซานประมาณ สอง ชั่วโมงโดยรถยนต์เปโดรเป็นแหล่งน้ำที่เจ๋งจริงๆด้วยหินที่มีเอกลักษณ์และความสูงที่นี่มีความสูงมากกว่า หนึ่งหมื่นสองพัน ฟุตซึ่งค่อนข้างบ้าอีกสถานที่ที่น่าสนใจในทะเลทรายอาตากามะเป็นอุทยานแห่งชาติลามันตั้งอยู่ทางตอนเหนือสุดของชิลีและเพื่อไปที่นั่นจะขับรถไปประมาณ สาม ชั่วโมงก็ถึง มีทะเลสาบไม่กี่แห่งและทิวทัศน์โดยเฉพาะกับภูเขาไฟปารินาโคตาเป็นฉากหลัง หลังจากนั้นไปภูเขาไฟซาลาโลหนึ่งในสถานที่เย็นสุดขั้วที่ในทะเลทรายอาตาคามาโอฮอสเดนซาลาโดความสูงของ สองหมื่นสองพันหกร้อยสิบห้า ฟุต เป็นยอดเขาที่สูงที่สุดภูเขาไฟบนโลก และยังเป็นภูเขาไฟที่สูงที่สุดจุดในชิลีที่สามารถปีนได้ภูเขาไฟ และเวลาอีก สิบห้า วันในการขึ้นสู่ยอดเขาเนื่องจากสภาพอากาศที่เลวร้าย และการปรับสภาพอากาศในปัจจุบัน เพื่อไปที่นั่นคุณสามารถบินเข้าไปได้สนามบินโคปาโป ขับรถไปฉันชอบพื้นที่รอบๆมากภูเขาไฟโดยรอบเป็นน่าทึ่งมาก มีทะเลสาบที่ระดับความสูงมาก และสัตว์ป่ามากมาย เช่นนกฟลามิงโก และเหนือจากทะเลทรายอาตากามาและชิลีตอนเหนือมีความสวยงามจริงๆ แนวชายฝั่งที่ตัดกันอย่างชัดเจน อยู่ติดกับมหาสมุทรแปซิฟิกมีเอกลักษณ์มาก ตอนนี้มีเมืองใหญ่ๆ ตามชายฝั่งเช่นทอปเกส และฉันคิดว่าเนินทรายที่เป็นรอบๆอาคิม และได้ชมภาพอันงดงามของพื้นที่ ทะเลทรายที่จะไปเยือน Lake District ตั้งอยู่ทางตอนใต้ของประเทศชิลีด้านบน Patagonia Lake District ของทิวทัศน์ที่งดงามที่เต็มไปด้วยแม่น้ำที่บริสุทธิ์ภูเขาไฟที่ปกคลุมด้วยหิมะและทะเลสาบอันน่าทึ่งหนึ่งของสถานที่เขตที่หนึ่งคืออุทยานแห่งชาติคองโกขับรถจากทามูโกะประมาณสองชั่วโมงฉันคิดว่าคองโกเป็นหนึ่งในเกาะที่สวยงามที่สุดและสถานที่อันเป็นเอกลักษณ์ในชิลีที่ได้รับการยกย่องมันเป็นหนึ่งในภูเขาที่ประตูมากที่สุดและมีความสูง หนึ่งหมื่นสองร้อยห้าสิบสาม ฟุตประตูหลายครั้งในศตวรรษผ่านมาล่าสุดในปี สองพันเก้า ตอนนี้เป็นฟีเจอร์โปรดฉัน พื้นที่เป็นต้นอารูคาเรียหรือเรียกอีกอย่างว่าต้นไม้ปริศนาลิงฉันคิดว่าพวกมันเป็นต้นไม้ ที่มีรูปร่างแปลกประหลาดที่สุดบางชนิดในโลกนี้มันเป็นต้นไม้ประจำประเทศชิลีอย่างเป็นทางการต้นอารูคาเรียและภูเขาไฟในระยะไกลอีกเมืองหนึ่ง ที่น่าสนใจจริงๆเขตทะเลสาบคือภูคอนตั้งอยู่ประมาณหนึ่งชั่วโมงครึ่งจากทามูโกะปูคอนภาพนี้เมืองที่เลโกยูริคสถานที่ที่สมบูรณ์แบบสำหรับใช้เป็นฐานสำรวจเขตทะเลสาบมีมากมายมีสถานที่ท่าฉากหลังของภูเขาไฟวิริโกซึ่งองค์เที่ยวมากมายใกล้ๆและฉันชอบเป็นหนึ่งในภูเขาไฟที่ยังคุกรุ่นอยู่มากที่สุดในประเทศปะตุครั้งล่าสุดเมื่อปี สองพันสิบห้า ภูเขาไฟอันน่าเหลือเชื่ออีกแห่งในทะเลสาบเป็นหนึ่งในภูเขาไฟที่โดดเด่นที่สุดในภูมิภาคที่มีรูปร่างโดดเด่นมีความสูง แปดจุดเจ็ดหนึ่ง ฟุตและสิ่งที่ฉันชอบก็คือคุณสามารถมองเห็นมันได้จากทุกที่ฉันชอบวิวทิวทัศน์ทั่วภูมิภาคนี้มากของภูเขาไฟโอโนข้ามไปในบริเวณใกล้เคียงทะเลสาบฉันก็ชอบนะที่คุณสามารถขับรถขึ้นไปได้ทางหลวงออสเตรเลียคาเรราขับรถในออสเตรเลียในอเมริกาใต้เส้นทางเริ่มที่เมืองปวยโตโมและขับไปผ่านชนบท Patagonia และสิ้นสุดที่วิลล่าโอฮิกินตาม Google Map ใช้เวลาขับรถอย่างน้อย ยี่สิบหก ชั่วโมงและคุณจะผ่านสิ่งที่น่าทึ่งที่สุดสถานที่ต่างๆในชิลีต้องตระหนักว่ามีส่วนถนนยังไม่ได้ลาดยางแต่ก็มีหลายร้อยสถานที่ให้ ไปสำรวจสถานที่อันน่าทึ่งที่คุณจะผ่านไปเส้นทางคืออุทยานแห่งชาติกาดตั้งอยู่ห่าง จากเมืองปอโตประมาณ สิบเอ็ด ชั่วโมงสวนสาธารณะแห่งนี้เป็นที่ตั้งของธารน้ำแข็งที่แขวนอยู่น้ำตาเดินขึ้นไปได้ง่ายถึงจุดชมวิว ทางไปถ้ำหินอ่อนตั้งอยู่บนน้ำทะเลสีฟ้าครามของเลโคเครเดอร์ถ้ำหินอ่อน เป็นหนึ่งในถ้ำที่สวยที่สุด ลักษณะทางธรณีวิทยาที่น่าสนใจของ Patagonia มันเป็นหินขนาดใหญ่เหล่านี้หินอ่อนที่แกะสลักโดยลม และคลื่นซัดทะเลสาบเป็นพันๆปีวิธีที่ดีที่สุด ที่จะสัมผัสประสบการณ์ถ้ำสามารถเดินทางโดยเรือได้และคุณยังสามารถขึ้นเรือทูคาวากจากเมืองใกล้เคียงสถานที่ที่ไม่สามารถเข้าถึงได้ตามแนวชายฝั่ง ที่เราอยู่ใน Patagonia เรากำลังจะไปมุ่งหน้าสู่สถานที่ในชิลี Torres del Paine ฉันคิดว่า Torres del Paine คือหนึ่งในสถานที่ที่มีชื่อเสียงที่สุดในประเทศ และมีเหตุผลที่จะไปถึงที่นั่นตอนนี้เราบินไปที่พูนริสก่อนแล้ว จึงบินจากเราต้องขับรถประมาณ สี่ ชั่วโมงมาถึงแล้ว ได้เห็นความสวยงามขนาดนี้ที่นี่เราเช็คอินเข้าโรงแรมของเรานอกสวนสาธารณะแล้ว วันรุ่งขึ้นเราขับรถเข้าไปข้างในอุทยานแห่งชาติ ราคา ห้าสิบห้า ดอลลาร์ ต่อคนตั๋ว สาม วันสถานที่โปรดของฉันคือบริเวณรอบทะเลสาบโพและมีสิ่งนี้สีฟ้าสดใส ในวันที่เราอยู่ที่นั่นมีลมพัดแรงมาก กำลังสร้างคลื่นไปตามทะเลสาบคุณกำลังขับรถไปตามถนนมีรถอยู่สองสามคันสถานที่ที่คุณสามารถแวะได้คือที่นี่จุดชมวิวที่เราเดินขึ้นไปและมันก็ให้วิวอันน่าทึ่งของเทือกเขาโลสคอนโนสลมที่นี่มันเหลือเชื่อจริงๆ คุณขับรถต่อไปตามถนนมีเกาะนี้ ซึ่งเชื่อมต่อกันด้วยสะพานที่คุณสามารถเดินข้ามได้และ มองเห็นวิวทะเลสาบอันน่าทึ่งในลอสคอนโนสฉันหมายถึงพื้นที่นี้เป็นเพียงน่าทึ่งมาก ตอนนี้เป็นหนึ่งในหลักฐานลอสทอเรสให้เหตุผลที่ผู้คนมาพื้นที่นี้เดินป่าไปเป็นหนึ่งของการเดินป่าที่นิยมมากที่สุด มีระยะทางประมาณ สิบสองจุดห้า ไมล์ เส้นทางไปกลับยาวประมาณ สามพัน ฟุต เราเริ่มต้นประมาณ แปดนาฬิกาและฉันขอแนะนำให้เริ่มต้นอย่างแน่นอน เดินป่าครั้งนี้ไม่เกิน สิบเอ็ดนาฬิกา เนื่องจากส่วนสุดท้ายไปยังทะเลสาบปิดเวลา สิบห้านาฬิกา และใช้เวลาเดินทางประมาณ สี่ ชั่วโมงอย่างไรก็ตามหลุมแรกเป็นแบบล็อกแบนจนกระทั่งเราถึงจุดลาดชันภูเขาเมื่อเราไปถึงยอดนั้น ส่วนนี้เป็นวิวที่สวยงามเข้าไปหุบเขาเมื่อประมาณครึ่งทางเราก็มาถึง เดินทางต่อไปเรื่อยๆ และหลังจากนั้นประมาณ สาม ชั่วโมงเราก็มาถึงช่วงที่ยากที่สุดของการเดินป่ามัน เป็นการปีนขึ้นเขาและมันก็เป็นท้าทาย แต่เมื่อคุณไปถึงจุดสูงสุดคุณจะได้รับรางวัลหนึ่งในสิ่งที่มีค่าที่สุดวิวเทือกเขาทอรีอันน่าทึ่ง ฉันหมายถึงมีสถานที่เพียงไม่กี่แห่งสุดยอดอย่างนี้ หลังจากที่เรามุ่งหน้ากลับลงมาและเราใช้เวลาเดินป่าทั้งหมด แปด ชั่วโมงฉัน ต้องบอกว่ามันเป็นหนึ่งในสิ่งที่ยากที่สุดวันเดินป่าที่ฉันเคยทำในชีวิตแต่คุ้มค่ามาก หลังจากที่เราจะไป พื้นที่นี้ในประเทศชิลีเป็นหนึ่งในสถานที่ที่ดีที่สุดในโลกที่จะเห็นพูม่าถ้าคุณโชคดีคุณอาจได้เห็นมันในอุทยานแห่งชาติโดปาเน่ซึ่งเป็นแหล่งท่องเที่ยวแต่เราได้ไปสำรวจกับลีออนอามาราซึ่งเกิดขึ้นบนที่ดินส่วนบุคคล หนึ่งในประสบการณ์สัตว์ป่าที่บ้าคลั่งที่สุดฉันเคยมีเราเริ่มตอนตีห้าและมุ่งหน้าออกไปหาพูม่าที่ไกด์มีเห็นอันหนึ่งแล้ว พอเราเข้าไปใกล้ก็เริ่มเดินป่าไปในทิศทางนั้น และหลังจากนั้นไม่กี่นาทีเราก็เจอสิ่งนี้พูม่าเกาะอยู่บนเนินเขาพอดีฉันกำลังถ่ายอยู่มันเริ่มเดิน เราแล้วผู้ชายคนนั้นก็บอกเราว่าอย่าขยับแล้ว มันก็เดินผ่านเราไปเฉยเลยหมายความว่ามันเป็นการสูบฉีดอะดรีนาลีนอย่างแท้จริงเราถ่ายพูม่าตัวใหญ่สักพักหนึ่งแล้ว แล้วตัวสีน้ำตาลอีกตัวก็ออกมาไปไหนก็ไม่รู้เลยเข้าไปนิดหน่อยต่อสู้ หลังจากที่มันพบสถานที่ที่ดีที่จะพักผ่อนใต้ก้อนหิน เราเจอบางอย่างพูม่าเพิ่มขึ้นอีก และได้ภาพที่น่าเหลือเชื่อของพวกเขาพร้อม ทิวทัศน์โดยรอบ เหยื่อหลักของพูม่าคือกัวนาคอส ซึ่งเป็นสัตว์คล้ายลามะขนาดใหญ่เหล่านี้สิ่งมีชีวิตที่เราได้เห็นดีด้วยจำนวนเงินที่ตอนท้ายเราได้รับจริงๆ โชคดีที่เจอสายแม่ภูเขากับลูกของเรา และสามารถถ่ายวิดีโอพวกเขาได้สัก สองถึงสาม นาทีจนกระทั่งพวกเขาออกเดินทางและมันก็เหลือเชื่อจริงๆ ประสบการณ์และไกด์ของเราบอกว่าเราวันนั้นโชคดีมาก เพราะว่าบางครั้งคุณอาจเห็นเพียงหนึ่งหรือไม่มีเลย เลยรู้สึกขอบคุณมากที่เราได้เห็น ฟยอร์ดแห่ง Patagonia จุดหมายปลายทางเราจะไปเที่ยวฟยอร์ดของ Patagonia หากคุณมองดู Patagonia จากอวกาศคุณสามารถมองเห็นสิ่งนี้ได้ภูมิภาคที่ไม่มีคนอาศัยอยู่ขนาดใหญ่บนฝั่งชิลี ห่างไกลและไม่มีถนนหรือสนามบินและทางเดียวที่จะไปถึงฟยอร์ดคือการนั่งเรือพิเศษขอบคุณเพื่อนของฉันวิเทอร์พอสโนเขาใช้เวลาพอสมควรในการล่องเรือตลอดฟยอร์ดของชิลีและถูกจับกุม เด่นของฟยอร์ดของ Patagonia คือธารน้ำแข็งมีชื่อเรียกมากมายธารน้ำแข็งที่ไม่มีชื่อ ซึ่งมีเพียงไม่กี่แห่ง ที่ได้เห็นฉันคิดว่าวิธีที่ดีที่สุด ที่จะสัมผัสประสบการณ์ฟยอร์ดคือการล่องเรือสำรวจที่เชี่ยวชาญด้านการสำรวจเรื่องนี้ภูมิภาคของโลกมีน้อยมาก สถานที่ที่ดิบและสวยงามฟยอร์ดของ Patagonia นั่นแหละสำหรับสิบอันดับแรกของชิลีของฉันมีมากมายสถานที่ที่น่าทึ่งในประเทศนี้เราจะต้องทำภาคสองโปรดแจ้งให้ฉันทราบสถานที่โปรดของคุณในประเทศชิลีอยู่ที่ไหน